สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับ วันนี้เจอกันเช้าๆแล้วพี่น้องครับ วันนี้ผมมีธุระนะครับ ไม่ได้ไปทำงานครับ มีคนบอก โอ้ยโทรไปไม่รู้กี่สายนะครับ อาบน้ำอยู่เช้าๆเนี่ย มายังไงก็ไม่รู้
ตัวนี้มันจะ
นะครับป้าไปดูว่าเป็นท่านไหนนะครับ พี่น้องครับ โอ้โหเหลาจริงๆเหลาจริงๆ
แต่ว่าคู่กันกากากากอยู่คู่ใส่กันแต่ตัวเมียมันยอมตี
เห็นแต่ข้างหลัง โอ้ยว่ามันไผฝักใส่ไหมากกับรู้จักตัวนี้แม่เอาหันหน้ามาดูคือพายถุงอหย่างนี้เอาเอานี่นี่
จัดไปเลยเต็มเต็ม
<laughs> ยั่วยั่วพี่เอกเด้อยั่วพี่เอกเด้อ
พี่เอกยิ่งป่าอยู่
เด้
สวัสดีครับ
อาจารย์อันสวัสดีอาจารย์อันเอาเพลงใดน่ะ
ว่า นกกระหาวคนกระหาวจัดอยู่หันว่าสิแพ็คคู่บ่ได้แพ็คคู่มาตามตัวไม้เนี่ย
เต
ก็ล่มคัดสองคัดสามหุ่นอยู่นี่
เตโตที่ว่าไว้นั่นบ่
เออตรงที่ว่าอยู่นี่นกอยู่นี่มัน
เอาอะไรออกมา
ถัง
เตเอาคือ
ชักเช้า
คือ
ชักเช้าสุด
คือถือไปคือขันข้ามือไปจังซั่น
เออ มันคึกมันคึก
โอ
บ่ได้รอเขาจะนาทีบ่ได้ข้อจะนาที
้ แต่ว่า หมันตัวผู้หรือตัวแม่เนี่ย
ตัวผู้
ฮะ
ตัวผู้แข็งไอ้ห่างห่างนิดนึงแต่ว่าแข็งอยู่
ฮะ
ตัวผู้คู่กับกาดไปดิเออตัวเมียมันเข้ามาสิแพ็คคู่บ่แพ็ค
ตัวผู้บ่ ได้อยู่หม้องใดเนี่ย
ได้อยู่นี่อยู่นี่หลังบ้านโจรนะตรงที่เขาเกตเทียนตะกี้เป็นเป็นหม่องเขาใช้ไปใช้ใช้ไปไรตะกี้มันฟาร์มเกษตรเห็นไหม
มันป้าว่าเกษตร
บัดนี้เขาเจ้าผมมามาอันเกตเฮ็ดอันปลูกต้นมะพร้าวนะ
โอ้หม่องตาเพชรไปตัดค้อนพะเนียดน่ะ
ก็สิแม่นละมั้งบัดตะกี้มันเป็นฟาร์มเกษตรหนาๆน่ะบัดนี้เขาเจ้ามาเกตเกตออกกันนะ
อืม อืม
เกตออกเขาเจ้ามาให้ปลูกต้นมะพร้าวน่ะ
อืม
ที่มีอันนั้นป่าอ้อยไหม
เออ
ที่มีป่าอ้อยป่านึงกันน่ะ
มึงได้มึงได้ปะ
นี่ป่าอ้อยป่าเดียวตัวก่อนจะถึงไอ้เป็นทุ่งนาอยู่หั่นน่ะ
มองบักถังนี่บ่
บ่
เจ
อยู่หลังบ้านเจ้าเลยสิมีโรงงานอยู่หั่นน่ะมันจะเป็นโคกเอ็ดบ่
โอเคโอเคเห็นแล้ว
แล้วมีป่าอ้อยอยู่หั่น
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ป่าอ้อยเยอะมีต้นบักม่วงต้นนึงหั่นน่ะ
อืม
บิดออกมาจากบ้านเขา
เอาว่ามันโตข่อยปล่อยไปดิมันดิ้นเด้มองกัน
บ่มาบิดออกมาจากบ้านเขา
เฉลยบักวิกเฉลยบักวิกซี่โอ้ยดิ้นอุตลุดข่อยปล่อยแล้วโอ้ตัวนี้ก็ไล่ไล่ข้อคือโพดแต่ว่าจันโอ
ตอนแรก บ่ ตัวนี้เห็นมันเรียกอ้ยู่ในบ้านเสียงโกโก้โกโก้โกโก้อยู่
ตี ตีมัน
มีอยู่ถ่ายคลิปไว้อยู่
โอ้ ตี
ถ่ายคลิปไว้หลาย
เอาครับเดี๋ยวเบิ่งคลิปกันพี่น้องครับเดี๋ยวเบิ่งคลิปเดี๋ยวคลิปลงให้พี่น้องเบิ่งโอเคครับ
ครับมารวมรถถังแล้วครับมาแล้วครับมารวมแล้วครับอยู่ชายรางอยู่ชายรางครับผมมาแล้วครับคู่ด้วยกันอยู่ครับนี่ครับ เหยียบบ่เหยียบ อยู่ใต้ค้อนครับคู่ใส่กันอยู่ครับ เอาเอาโอ้รถก็มา เอาเหยียบเรียบร้อยครับผมโอ้เรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยแล้ว ครับนิดเดียวครับ นิดเดียวนั่นเห็นครับค้อน ค้อนอยู่ใต้ใต้ข้างมันเลยครับค้อนค้อนพะเนียด แล้วมันจะโดดปะเนี่ย โดดปะนี่ โดดบ่โดด โดดบ่โดด มันปูนอยู่ เอาเอารอเบิ่งช็อตเด็ดๆโดดบ่โดด โดดบ่โดด โดดบ่โดด เอาโดดบ่โดดเอาทางเอิ้นเอาทางเนี่ยจอยเอา เอาโดดบ่โดด โดดบ่ โอ้นิดเดียวครับ นิดเดียวครับไม่เห็นนกตัวนั้นติดรู้ป่ะ นิดเดียวครับโดดบ่โดด โดดบ่ เอาทางคู่ใส่แล้วเอา นิดเดียวครับรอ รอโดนเติบแล้วนี่ เอารอรอเบิ่งครับรอลุ้นเบิ่งสิโดดบ่นี่ เป็นไดผ่านบ่จาน
เออบัก บักถังลืมเอาไม้มานำลืมเอาไม้มานำจาน
ผ่านบ่เบิ่งเฮ็ดโลด
เอาเอาไม้ไปเกาะให้พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นได้ฟังนำได้ไหม
เบิ่งมันเฮ็ดโลดทาง เฮ็ดเฮ็ดอุตลุดมุนอีหลี
อืมบักถังกลับใจตัวนี้แหม
ดี ไปใหญ่ๆๆมาขึ้นต้นที่รถมันยับหุ่น
อืม
สิสวย
แล้วแต่ไป จานอันว่าสิย้ายครับพี่น้องครับผม จานอันวางได้ก็จานอันไป
มีแอบเปิดด้วยไง
จานอันไปยั่วเพิ่นจังได
เออ เล้าไงเรา
ยั่วดินกแล้วก็หมานอยู่เนี่ยนะจะมาแต้มหนึ่งอยู่เนี่ย
ไม่ไอ้แต้มหนึ่งนี่ต่อคนเดียวพูดด้วยว่าต่อคนเดียวเออพูด
เออ
นะครับ
ก่อนว่าต่อคนเดียว
ก็มาคนเดียวไง
ตัวก่อกวนครับ
เออ
เออ
ทีมงานออกมาหมดเลยตอนเนี้ย
ต้องพูดต้องพูดด้วยว่าต่อคนเดียว
พี่ขวัญอาจารย์ขวัญครับ
เออ
สวัสดีครับผม
พอดี พอดีขึ้นนกเสร็จปุ๊บจันขวัญโทรหาพอดีเลย
นู่นครับพี่เอกพี่เอกสวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ
อันเล้าเดี๋ยวเมื่อวานแล้วอันเลยเล้าเดี๋ยวเมื่อ
้
สะกิดสะกิดติดตลอดอ่ะ
วาน อันไปเล้าเดี๋ยวเมื่อวานแล้ว
ไม่รู้ว่ามามันนั่นเอาแล้วมันด้วยแล้วตอนแรกว่าจะติดมาแล้ว
ไม่รู้ว่ามาพูด พูดได้ไงว่าไม่รู้ว่ามาเราเล้า
ไอ้
เออ
มาจะมาพูดว่าไม่รู้ว่ามา
ไม่ ตอนแรกว่านึกว่าทำงานหมดไง
เออ
แน่แน่อ้าง
เอ
ไอเรามันก็ว่าง
ไป
อ
อ้างไปพอนกได้ตัวหนึ่งทำมาโชว์เรียกเรามาโธ่ถ้านกไม่ติดเงียบจิบเข้าบ้านเลยอ่ะโอ้
อยู่ เอา
ส่งวิดีโอมาแต่เช้าเลย
เราเนี่ยตลอดอ่ะ
โอ้โหครับผม
เออ พอได้นกตัวหนึ่งโอ้โหเล้าเลยอ่ะ
มีคนมาเอาฟืนไปใส่ไฟครับออกมา
อืม
เออ
ครบทีมเลยครับผม
สะกิดไม่ได้สะกิดติดเลยอ่ะ
ตอนเนี้ยครบทีมเลย
เรา
เนี่ย
โอ้ผมไม่ได้เอานกมา
ช่วงนี้ยิ่งตกงานอยู่ด้วย สะกิดติดตลอดอ่ะ
นะครับพี่เอกกับอาจารย์ขวัญมาสมทบแล้วครับที่เนี่ย
ตอนนั้นวานแหอยู่ ตอนนั้นน่ะได้มาบานเลยถามลี่
ไปไปนี่
ฮะ
ไปเอาจ็อกเกอร์ไป
จ็อกเกอร์ต้องล้วงรู
ก็ล้วงรูไงลงไปล้วงรูไป
โอ้โหกางเกงก็ไม่ได้มา
ไม่เกี่ยวก็กลับบ้านก่อนแล้วไปเอานกเก็บแล้วก็ล้วงรู
เอาไปทำไม
โหดโหดอีหลีเด้นี่
เอ้า เอาไปทำอะไรเอาไปเอาไปจะเผาทิ้งมั้ง นกฝึก
นกไอตะวันฉายครับผมนกฝึกของ
อืม
ผมต้องฝึกเหมือนกันเนี่ยร้องไม่หยุดเลย
พี่เอก สามกุกนะครับเนี่ย
โอ้ย นี่เพิ่งจะเฉลยห้าแต้มเองนกฝึก
นิ่งดีนะพี่เอกเนาะ
อืมพี่ขวัญให้มาให้เป็นนกกลุ่มมาเฉย
อาจารย์ขวัญจะต่อได้จากจากไหนเนาะเนี่ยเนาะ
ขวัญให้มา
จำได้หรือเปล่าไม่รู้
ไม่รู้อันนี้นกใครวะนก นกของใครไม่รู้ จะซื้อมาร้อยหนึ่งหรือไงวะพี่ขวัญ ตัวเนี้ย
เฮ้ยไม่ใช่เออใช่ใช่
เออร้อยหนึ่ง ซื้อมาตอนมันป่วยไหม
เออมันไม่สบาย
เออซื้อมาร้อยหนึ่งเนี่ย
อืม
มาเป็นนกต่อเฉย
นก เจ้าตะวันฉายนะครับนกพี่เอกนิ่งอ่ะนะนกตัวเนี้ยนิ่ง
เออ อืม
นิ่งมากเลย นะครับนี่เฉลยห้าตัว
บ้างห้าหกคำ
อืม เฉลยห้าตัวเอง
อืม
สองขาสองอันเลย
เออใส่อยู่นะเดี๋ยวรอถ่ายขนค่อยเอาปลาขาวออก
อืม
โอ้โทรตามงานแล้วพี่ขวัญ
เมียดิ
เออ
ฮัลโหลว่า
อะไรอะไร
บินไปไหน
นกฝึกดินี่
ไม่รู้อ่ะ อยู่ข้าง
ไปอีกแล้วพี่เอกครับผมเจอหมายแล้วครับนู่น
วนสองวันแล้วสิ
ตัวหนึ่งอยู่นู่นครับผมอยู่ปลายเสา
แล้วก็หนุน ไม่มีขัด
พี่เอกตีตะไลแล้วอันอัน
ขัดแล้วหนุนขัดแล้วหนุนอ่ะ
ตีตะไลแล้วอาจารย์อันพี่เอก
พี่เอกตีตะไลแล้ว
ไปแล้ว
มันขัดแล้วหนุนอ่ะนกอย่างเงี้ยมันมาตามสองวันแล้วเนี่ย เมียบอกว่าไม่หลับไม่นอนตื่นหกอุ้ย
โอ้ยมีเสียงหองอยู่เว้ย
บักถังถึงอยู่เสาหุ่นนะเฮ้ย
เออมือนี้นกคือห่าวเถอะครับ
ไหนก็งานดูมันยังไงก็ไปถ้ามันนกมันสู้อ่ะ
เฮ้ย ตัวหนึ่งตัวหนึ่งออกมาคูกันนะครับผม
ไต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 ปี
อืม
ว่านคืนนี้แหละว่านอันอันคืนไว้นี่แหละเสานี่แหละนกขึ้นหัวเสาสิเหยียบแล้วอันรถกระบะมาจอดปั๊บ
เนี่ย เสียงเนี่ย เสียงเนี่ยเพราะดี เสียงกลางของของอ่ะกลาง
อันนี้กุ๊กเดียวนี่ กุ๊กเดียวมันอยู่นี่แต่ว่า เรามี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 หนุนหนุนดี นกอยู่โซนเนี้ย นก
ลงพื้น
นกพื้น
ได้ไหมนกหนี
นี่ไง
เนี่ยเนี่ยตัวหนึ่งสอง
เขาใหญ่
เขาใหญ่สองตัวนี่อยู่
หนอสองตัวคู่กันนี่ไง
แล้วลงลงล่าง
เนี่ยมันอยู่เสานี้
มันมี
ลงล่างอีกตัวหนึ่ง
ไอ้ถังอยู่เสาไหนอะ
มันมีอีกตัวนึงมาคูทีแรกตัวนั้นน่ะ
เสานู้น
อ๋อไอ้ถังอยู่เสานู้น
เออ
อันนี้อยู่เสานี้ไง
อืมสองตัวเลย ตัวหนึ่งลงดิน
อ้าว มันมีอยู่ตัวนึงมาคูทีแรกตัวผู้ตัวนั้นน่ะ
นี่ไงออกมาแล้วนั่นตัวหนึ่งน่ะ
ไอ้นี่ตัวเมีย
ตัวนั้นเสียงดีอยู่เนาะอาจารย์ขวัญเนาะ ตัวที่มันมาคู
เออตัวนั้นเสียงดี ไอตัวที่มาคูเสียงดี
นี่นี่ดูเหยียบ นู่น
นี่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 
เหี้ยไอตัวที่
วง
เออจะเอาอก
เลือกเลือกเอา
เดี๋ยว
เอาพุงนี่อกนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวจะมาขึ้นตุ้มเอง
อืม
โอ้
ให้ทำอะไร
ให้เฮ็ดโอ๊กให้
ทำ ไอ้พวกอกไอ้พะเนียดนี่แหละ
ทำอกพะเนียดให้หน่อยว่าซั่นว่า
โอ้ ยไม้กระถินตัดเอาก็ได้แล้ว
เจ้าสิเอาบ่ไม่ก็แวะไปเอา
นี่ข้างหลังก็หยิบ
อ๋อ
ไม่ไปดู
เออเนี่ยโคนไม้กระถินนี่ก็ทำได้แล้วเนี่ย
เออ ไอ้ไอ้ผมว่าจะไปหาตัดไหมไอ้ไอ้ไอ้ แบบ เออ
เอาอีก
เออนี่ไง
ออกแบบด้วยออกแบบด้วย
เนี่ย เนี่ย
ออกแบบด้วย
เอาเนี่ยเนี่ยเนี่ยตัดนี่
ออกแบบด้วย
เออ
ออกเนี่ย
ออกแบบด้วยออกแบบด้วย
แล้วก็ตัดนี่ออกเนี่ย
ทำซานหักกันเนาะเออ
ฮะ
เออเนี่ย
ไอ้ทำทำทำ เถนเถนทำเถน
เนี่ย
เออทำเตียน
เนี่ยเนี่ยเนี่ยทำคอนด้วยเนี่ย
เออเจาะเจาะนี่แล้วก็
เออเนี่ย
นี่
ทำเถนก่อนลานเลย
ตรงนี้ผ้าทำ ทำคอนปรับอยู่นี้พอดีเลย
แล้วก็เออแ
เออทำคอน
นี่นี่
ล้วก็
ปรับนี่
นี่มีปรับอยู่นี้เออ
เจาะใส่ใส่นี่ขึ้นมาตุ้มนี่
เออ
พอดีเลย
นั่นแหละ
เออ
เออ
อันนี้ว่าตบอันนึงอันนี้ตบอันนึง
เนี่ย เออ นี่
เออ
อืม
ตั้งนี่ก็ได้อันนี้ไว้จับเอา
อืมพอดีเลยเออ
อืม
อกพะเนียดอก
เออ
ไปทำอะไรมากใน
พะเนียด
พอเนี่ย
อกวะเนี่ยเนี่ย
โอ้พเนียด
เออ
เออเนี่ย
ไม่เห็นยากเลย
เออไม่เห็นยากเลย
สายหมอบโอ
เอาไม่เข้าเรื่อง
้
โอ้เฮ้ยเดี๋ยวจะขึ้นไปแม่งร้องอีกนะ
จันอันเล่นตลกครับผมพี่น้องครับพูนนะเอ
โอ้โหเศร้าลูกโชว์ไปที
อสมหนาบ่
ย้ายแบบไม่เก็บเต้าอะ
เออย้ายแบบยกมาเลย
ย้ายแบบยกไงไม่ยอมเก็บเศร้าไงห้าวไง
อืม
เป็นไงเราเศร้าลูกไปดิ
พูนล่ะ
ทิ้งดิ่งทิ้งดิ่ง
ไหลลูดอะ
นี่ก๋วยเตี๋ยวอะอะไรวะ
ไม่ใช่ ใช่ถังแล้ว ใช่ถังนะมันตายตั้งนานแล้วเนี่ย
เหมือนเดิม นะอย่ามาเหมือนเดิม
ดูดิ
เอ็มหมด
แน่นอนอีกอะของ
โอ
เออจำบางอย่างเอา
้
แน่
เหมือนเดิมเนาะ
ไม่ไปขโมยลูกยี่ห้าไข่เข้ามาวะ
แน่ แน่นอนอ่ะ
ของนกไข่นกไข่มันบอกถังบ่เด้อน่ะ
ทั้งยังโอ้ย
ใช่เปล่าโธ่ไอ้ถังมันไม่ใช่ฟอร์มนี้นะ
พูดนะเอาเหมือนเดิม
เออ
ดูดิ
สูตรงาดำนี่เขาท่าไหม
เดี๋ยวนี้กินอาหารไก่พร้อมนี่
โอ้โห
โอ้โห ทุเรศอะ
กินอาหารไก่พร้อม
ไม่มีตังค์เนี่ยไปเลี้ยงมันกินอาหารไก่อ่ะ
โอ้กินดีมาอาหารไก่ลงไปนั่น
เออ
โอ้โหโหดเกิน
ถ้าไม่มีอาหารเอาที่บ้านเยอะแยะเลย
เออไปเอาที่บ้านก็ได้ที่มันหล่นๆอยู่ข้างนกกระจอกกับ
วันนั้นมันเหลืออยู่ครึ่งครึ่งขวดเอามาจากลาดลีอ่ะลองเทลองให้มันกินดู
เออ
อ๋อเลี้ยงไก่ไก่ตายก็แล้ว
เออไก่ตายเอามาให้ลองให้นกกินดูด้วยนกกินดีที่หายเลยว่ะ
ไก่ตายก็เลยเอาอาหารให้ไก่กิน ไม่ไหวหรอก
ก็เลยซื้อมายี่สิบบาท
เลี้ยงนกโหดไป
เออ
อย่าไปเลี้ยงมัน
ไม่ ไม่สามไม่สามรู้เลยสามข้อ
ไม่ใช่หรอกพอนกร้องก็พูดไปพอนกร้องก็ทำเป็นพูดนู่นพูดนี่
เอา ก็นกมันเข็นกันแล้วไงเขาซ้อมใส่พี่เอกกันแหละซ้อมไว้
โอ้ พอ พอ
ไว้ไปวันหลังเนี่ย
วันหน้าวันหน้าวันหน้า
เออไปไปไปวันหน้า
อาทิตย์นี้ไปป่ะอาทิตย์นี้ไปป่ะ
วันนั้นก็พูดอย่างนี้แหละวันนั้นก็พูดอย่างที่แพ้ก็พูดอย่างนี้แหละ
เดี๋ยวลาพักร้อนได้ก่อนลาพักร้อนได้เดี๋ยว
จำได้ป่ะที่แพ้พูดยังไงวันนั้นอะ
โอ้ย
ฮะ
ไปปาดหน้าเราจะจ่อเนาะ
เอ้
ป่านหน้าอะไรมันไม่ได้มีกติกา
ย
เอาเอาเดี๋ยวเราจะต้องตั้งตั้งกฎแล้วนะไปปุ๊บ เออเราต้องตั้งกฎแบบว่า
ย้ายพร้อมกันเหรอ
เออต้องย้ายพร้อมกันแบบขึ้นเออหนัก
แต่เพราะหน้าผมแข่งด้วยนะ
ไม้ไม้แรกยังแทงเกินผมมาเลยเนี่ย
ไม้เลย เราต้องนำไม้
อืม
เออต้องนำไม้ต่อไปต้องไปว่าเออ
มันไม่เกี่ยวกติกาอย่างนี้ไม่ต้องเดินแทงแล้วก็นั่งอยู่งั้นนะถ้าพวกไม่ย้ายก็ไม่ต้องย้ายกันแล้วทั้งนั้น คนชนะมันคนแพ้ไม่มีสิทธิ์พูดหรอกนะ ต้องดูแลตัวเองนะ
เดี๋ยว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 ไปงวดหน้าก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวจะ เอาตัวไหนมา เอาให้กลับ
ไม่ก็จัน
ปาดนา
ฮะ
ปาดนา
ตีแต่ไร
เออตีไล่ตีไล่ไปแล้วตีไล่ไปหามคนนี้
เอากันครับไปพี่น้องพระอาจารย์นั้นไปขึ้นนกข้างหน้าก่อน
ขึ้นขึ้นไปคนละพอดีไปกินก๋วยเตี๋ยวแล้ว
เต
อืม พอดีกลับมาถือพอดี
เอามันสิสายก่อนครับ อืม ครับนกอาจารย์ขวัญครับนกพี่เอกอาจารย์อันไปเสียบข้างในครับผม ถือว่ามาซ้อมนกนะครับ พี่น้องครับ ผมมาซ้อมนกครับผม มากันโดยไม่ได้นัดหมายเต็มเลยครับผม สายห้า พูดล่ะคือหัวเสียงดังแต่อาจารย์อัน
ติดมาแล้วดิ้นเนี่ยน่ะติดแล้ว
อาจารย์ขวัญ เออผมพาย้ายไปใส่เมื่อกี้เนี่ย
หรือนกต่อดิ้นมา
นกต่อดิ้นหรืออะไรวะโอ้โห
เฮ้ยติดมาแล้วติดมาแล้วติดมาแล้ว
ฮะ
ติดมาแล้วติดมาแล้ว
เอื้อล่ะพี่เอกยิ้มมายิ้มมาแล้วพี่เอก
เอานกต่อฝั่งนี้
เออมันได้แพ็คคู่
ไอ้เหี้ยนกติด
แม่งนกติด
โอ
ไม่ใช่
้
ไม่มัน
นก
แน่นอนมัน
ติดแพ็คคู่อ่ะ
นกมันติดแพ็คคู่นะ
ติดแพ็คคู่มันติดตรงเนี้ย
แต่ติดตรงที่คอไม่ลั่นน่ะ
เนี่ยมันเข้าตรงเนี้ย
มันอยู่บนนู้นน่ะ
มันอยู่ตรงเนี้ย
ไอ้เหี้ย
ดิ้นแล้วเราลงมาปุ๊บบินออก
เอามันเอามันมันมันติดยังไงพี่เอก
เนี่ยมันติดอยู่ข้างหลังเนี่ย
นี่ติดอยู่ตรงนี้ติดข้างหลังนี่นี่
ตัวหนึ่งไอ้เหี้ย
เนี่ยนี่ติดตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยขนยังอยู่เนี่ยเนี่ยมันดิ้นอยู่เนี่ย
เออเนี่ยมันติดเนี่ยตัวหนึ่ง เออมันดิ้นอยู่หน้าตัวหนึ่ง
ดิ้นดิ้นดิ้นอยู่เนี่ยในเนี้ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้ตัวนี้ก็ติดไอ้ตัวนี้ดิ้นอยู่นี่
ไอ้ตัวนี้ติดแต่ตัวนี้ติดอยู่ในเนี่ย
ปลาโทบอกขังอีกจัดอีกแล้วบอก
โอ้
เออ
ไม่ไม่
หมันคักเลย
โอ
บอกว่าลงบนเป็นตัว้นึงเอามางี้
ปลาทู
ของแท้เลยของแท้
ของแท้ตัวนี้แม่
เออ
ของแท้ตัวนี้แม่โอ้
ก็บอกว่าปาดหน้า
ฮะ
แพ็คคู่
ไม่ตรงนั้นไม่มีใครต่อด้วยนะ
ไม่อยู่ข้างหลัง อยู่อย่างเงี้ยนี่เมีย ดิ้นมันเนี่ยอยู่ในเนี้ยนี่ในถุงเนี่ย
เนี่ยมันอยู่ในเนี้ย ไอ้เหี้ยมันดิ้นอยู่ในเนี้ย
ดิ้นอยู่ในถุงนี่เมีย
เออ
พอได้เอาลงมาปุ๊บมันก็เลยบินออก
มันน่าจะลงมาตีเนี่ยแล้วแม่งดิ้นอยู่ในเนี้ยติดอยู่ในเนี้ย
ดิ้น เออดิ้นอยู่นี่
ว้าดำปึ๊ดเลยว่าบอกมึกบอกมึกขยำ
ลำนาลำนาบอกว่า
ปลาทูจานอันสองเต็มว่ะ
ก็บอกปาดนา
เออ
ปาดนาก็ได้สองแต้มเหมือนกันนะ
โอ
โอ้ย
้ เฮ้ยหล่นหล่นหล่น
เกือบได้สองมัน
ไม่ได้แล้วพี่เอกเรายังไม่ได้ย้ายเลยนะอ่านย้ายไปห้าไม้แล้ว
เออ โอ
บอกว่าไป้หันโดน
ติดตั้งเมื่อไหร่ก็ไม่รู้
โดน ติดตะเหิงงูหูนะ
ว่าครูไอ้ครูเขาไฟ
อ่ะ
โอ้ นกเขาไฟครับผม
โอ้ตัวนี้ตัวเมีย
ฮะ
ตัวผู้ลุดไป
ตัวผู้หลุดนี่ตัวเมีย
เออ นี่ตัวเมีย
ตัวผู้นะตัวนี้
ตัวเมีย
ตัวผู้ จึงได้กับตัวผู้ร้อยเปอร์เซ็นต์ บ่ต้องเถียงตัวแรกกับตัวเมีย
บัว
เอ้
ยตัวตัวเมียมันขากับหูแล้ว
โอ้ยตัวเมียหยังสิหางยาววันนั้นจาน ขามันนกมันเป็นนกขายาวซื่อๆนั่นน่ะ
เฮ้ยตัวผู้อยู่ กูอยู่ตัวผู้
ไหนไหนโอ้บักดำบักดำ
นกแก่ถ่ายขน
มันไปเกียกดินมาใส่บ่
แก่ขน
มันแก่จะถ่าย
มันไปเกียกดิน
ใส่
มันไปเกียกดินมา
ใส่
ว่ามันขามาตัวเมีย
อืมดูขาก็รู้เลย
เนี่ย
ขาแดงแป๊ดเลยว่ะ
ไม่ได้ขาขาวๆอวบๆนะ
เออ
อืม
ขาแดงขากวดไง
นกใหม่อะนก ลูกนก
ว่าตัวเมียเลย
ตัวผู้เอา ไป
หมานเสยบ่
โง่ที่ขายนะ
ถึงโป้งโป้งชึง
เอาทางเอา
ไปยังโซ่โซ่อีกโซ่อีกเดี๋ยวโซ่อีก
โง่ที่ขายนะ
แพ็คคู่บอกว่าไปว่าเรียบลงเรียบลงไปลงกันเถอะบินออกไปสัมภาษณ์ไอ้ว่ะ
เอื้อเด้อ
นกมันตาบอด
ก็ได้สองเต็มเลยนะครับผมเนี่ยคนผู้เดียวได้สองเต็มเลยด้วยเนี่ย
ตาบอด
แต้มที่สามเสียกติดดังเพิ่นเหยียดเนี่ยโอ้
ของแท้ของแท้เนี่ย
ยว่ะ
ของแท้ไอ้ดีว่ะ
แน่นอนดีกว่าแน่นอนในขวัญ
แน่นอนดีว่ะเขาเขาแน่นอนดีว่ะ
ไม่ไหวแล้วรอบหน้าไม่แข่งด้วยแล้ว
ของเขาดีจริง
เขาเขาแน่นอนดีว่ะ
ของเขาดีจริงเว้ย
นกเหนียวเหนียวชิดสองเลยเดียวว่ะ
แพ็คคู่
ฮะ
แล้วติดทุเรศด้วยนะ
เสือยบางหัน ติดที่หลังกู
ติดหลังพะเนียดไอ้เหี้ย
มัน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 หลุดใช่ไหมพี่
ติดหลังเนี่ย รูด
ไม่ได้หลุดมันไม่ได้หลุดพะเนียดมันขึ้นอยู่เนี่ยมันขึ้นอยู่ยังคาอยู่
มันติดอยู่ข้างบน
เออ
นี่แหละ
ค่ายนี่ประเดี๋ยว
เออ
เนี่ยมันติดอยู่ข้างหลังเนี่ย
จังหวะเอาลงมา
เออ
เออจังหวะจังหวะเอาลง
ติดอยู่บนเนี้ย
ตัวนี้ใช่ไหม
มา
ไม่ใช่ไอ้ตัวนี้มันลั่นอยู่ข้าง
บ่ตัวนั้น
เออตัวนั้นลั่นอยู่แล้ว
นี้แล้ว ไอ้ตัวเนี้ยมันติดอยู่บนเนี้ยมันติดอยู่
เออ
แล้ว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 ลงมา
บนเนี้ย
เอาลงมามันลง
ลงมาแล้วมัน
มันบิน
มาจะเครื่อง
บินออก
เลย
เสาบินออกเลย
เออ พะเนียดมันไม่ได้ลั่นนะ
ดิ้นทั้งกลางจางจางอยู่หัวซุปมันนะ หัว
โอ้ว่าสั่นเสียสองเลยเนาะ
เออ แต่มันไม่ได้เข้าพะเนียดไง
ไม่ได้
อ
มันอยู่หลังพะเนียด
เขาว่าเนี่ย
ืม โอ้
เกือบมันได้สาม เกือบมันได้สามอ่ะไปกัน เอกอุ่นใจแล้วนอนได้แล้วเนี่ย
กลับบ้านนอนได้แล้ว
เออผมไปมีผมมีธุระนะครับพี่น้องครับผม
กลัวแพ้ไง
นะ ยังไงก็ จันอันหมานแล้วให้พี่กับจันขวัญต่อไปอีกนะครับอีกซอยหนึ่งนะครับ
อืม
ประมาณนี้ครับผม
เดี๋ยวผมหนีไปซ้อมเล่นก็ได้
นะครับไปซ้อมกันเดี๋ยวผมผมต้องขออนุญาตไปทำธุระก่อนผมไม่ได้เอานกออกมาด้วย
ได้ได้ได้
นะครับพี่ขวัญครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับไว้เจอเจอกันใหม่นะครับผมพี่เอกครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่เดี๋ยวค่อยเจอกัน
สวัสดีครับเจอเจอกันกับทีมงานพวกผมใหม่นะครับพี่น้องครับ จันอันไปแล้ว สบายด
คีรับ
เบ้
ไปไปขวาง
ย
เดี๋ยวเราไปซอยนู้น
ไปไปซอยนู้นครับผม ก่อนนกคือติดสองตัวว่าทู
มันติดอยู่นี่แหมติดมันเนี่ยห่างกันมานี่แหมห่างกันมาสี่แหม
เออ เออ
ห่างกันมาปุ๊บมันมาติดอยู่ข้างหลังนี่แหมดิ้นออกบ่ได้หัวซุบอยู่อันบัดจังหวะเอาลงมา
อืม อืม
เตือดออกไปเตือด
โอ้
ไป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  งาน
ใจ
สองกับสองสอง
หัว